สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการประเด็นปีศาจแดงนะครับ ประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์ตรงกับวันเสาร์นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ เริ่มที่ทาง Suzuki นะครับ จองแล้วก็รับรถ All New Suzuki Fronx วันนี้นะครับ รับสิทธิ์ซื้อแพ็กเกจบำรุงรักษารถยนต์ 7 ปีครับ ราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 2,990 บาท พร้อมกับรับข้อเสนอผ่อนสบายๆนะครับ เพียงเดือนละ 6,852 บาทครับ รับโปรสุดคุ้มแล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki นะครับ แล้วก็ฝากไว้นะครับกับเมล็ดฟักทองตรามือนะครับ ดีต่อสุขภาพเพราะว่าเราใช้การอบนะครับ ฉะนั้นก็จะไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ แล้วก็ไม่มีเปลือก สามารถกินได้ทันทีพกพาไปได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งของแร่ธาตุสังกะสี เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยนะครับ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven Big C CJ Lotus Small Tops ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับ ทางออนไลน์ TikTok Shop ครับ @ตรามือ Official นะครับ แล้วก็ Shopee Lazada ที่ BKY Official Store นะครับ แล้วก็ฝากไว้นะครับกับเครื่องขนน้องชายไข่ Grooming ครับยอดขายอันดับหนึ่งของไทย หมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม Safe Tech นะครับ ปลอดภัยไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ก็ไม่เป็นต่อให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับไข่ Grooming นะครับ สวัสดีแฟนช่องทุกท่านนะครับ วันนี้มาสายเลย <laughs> มาบ่ายเลยนะครับ แต่ว่าเนื้อหาสาระยังคงจัดมาเต็มที่นะครับ ในส่วนของ Press Conference เดี๋ยว อาจจะขอ ทยอยทยอยนะครับนำเสนออาจจะในวันอาทิตย์นะครับ หรือว่าวันจันทร์เพราะว่ากว่าแมนยูจะเตะเจอกับเอเวอร์ตันก็คือคืนวันจันทร์เลยนะครับ แต่วันนี้ก็จะมี การเปิดใจของไมเคิลคาริกนะครับที่ BBC นำมาฝากกันนะครับ ก่อนจะเริ่มการฝากแฟนช่องนะครับ ถ้าอยากจะเป็นกำลังใจให้กับดูบอลกับแนทนะครับ แล้วก็รายการประเด็นปีศาจแดง ขอสักคนละ1ไลค์นะครับ ไม่ต้องกด donate เลยครับ ปุ่มไลค์ปุ่มเดียวพอแล้ว ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะครับสำหรับการสนับสนุนเสมอมาครับ เราไม่ได้มีpress con ตัวเต็มมาให้นะครับ แต่ว่าก็สรุปคร่าวๆก่อนแล้วกันว่าเมสันเมาท์กับมาไตสลิกก็ยังไม่ได้พร้อมนะครับในเกมเจอกับเอเวอร์ตันก็คือสุดท้ายก็ยังไม่ได้ใครกลับมานะครับเมาท์เนี่ยไมเคิลคาริกบอกว่าใกล้แล้วนะครับยังคงจะต้องอดทนรอนะครับเพราะว่าคาริกบอกว่าไม่อยากจะไปฝืนหรือว่าเข็นเร็วเกินไปนะครับอยากได้เมาท์กลับมาแบบฟิตเต็ม 100%ซึ่งอันนี้ก็ใกล้แล้วนะครับส่วนมาไตสลิกเนี่ยกำลังทำงานหนักเพื่อที่จะกลับมานะครับแล้วก็ยังคง มีสภาพร่างกายที่ตามหลังเมสันเมาท์ก็หมายความว่าหายเจ็บช้ากว่านั่นแหละพูดง่ายๆนะครับส่วนแพทริกดอกูนะครับที่มีอาการ hamstring ฉีกนะครับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังฉีกเนี่ย ก็กำลังฟื้นฟูร่างกายอยู่นะครับทางซัลลี่วงในเนี่ยเขาก็บอกว่า กำลังอยู่ในทิศทางที่ดีที่จะกลับมาได้ตามกำหนดที่ว่าก็คือประมาณ 2 เดือนครึ่งนับตั้งแต่ตอนที่เจ็บไปก็คือน่าจะประมาณเมษานะครับเราจะได้เห็นดอกูกลับมาตามกำหนดนะแต่ถ้าอย่างช้ารอให้มันเต็มร้อยอะไรอย่างนี้ก็คงจะต้องรอไปถึงสักพฤษภานะครับอันนี้คือความคืบหน้าของผู้เล่น3คนที่มีปัญหาสภาพร่างกายแต่คือสรุปแล้วเมาส์กับเดลิกก็คือยังไม่พร้อมนะครับสำหรับเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันที่เหลือ พร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับ ข่าวต่อไปไปดูเรื่องของความเคลื่อนไหวภายในสโมสรกันหน่อยนะครับเพราะว่ามีรายงานเข้ามาจากสตีเวนเรลสันนี่คือผู้สื่อข่าว tier 2นะครับจาก Manchester Evening News ครับเขาบอกว่า Manchester United ตอนนี้ได้เลื่อนตำแหน่ง Connor Hunter ให้เข้ามารับบทบาทหัวหน้าฝ่ายสรรหานักเตะ Academy นะครับแทนที่ของลุคเฟโดเรนโก คือลุคเฟโดเรนโกเนี่ย ทำหน้าที่เดิมตรงนี้นะครับเป็นคนที่สรรหานักเตะเข้าสู่ Academy นี่แหละแต่ว่าตอนนี้เฟโดเรนโกเนี่ยครับอำลาทีมเพื่อไปรับงานกับ Agency Football ตอนแรกแมนยูไนเต็ดก็หาตำแหน่งนี้อยู่ครับแล้วก็เกือบจะได้พอลมิชลีย์หัวหน้าฝ่ายสรรหาเยาวชนของนิวคาสเซิลแต่ว่าสุดท้ายมิชลีย์ไม่ได้มานะครับทำงานอยู่ที่นิวคาสเซิลต่อไปสุดท้ายก็เลยต้องดันคนในนะครับอย่างคอนเนอร์ฮันเตอร์ เป็นศิษย์เก่าจากมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลจอห์นมัวร์สครับแล้วก็คลุกคลีทำงานกับสโมสรมานานถึง8ปีนะในหลายบทบาทไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าแมวมองระดับ Academy ผู้จัดการทีมชุดเตรียม Academy นะครับหัวหน้าฝ่ายสรรหานักเตะท้องถิ่นรุ่นอายุไม่เกิน 7-15 ปีหัวหน้าแมวมองทีมรุ่นอายุไม่เกิน 13-16 ปีแล้วก็ผู้จัดการฝ่ายแมวมองระดับชาติ สรุปก็คือทางฮันเตอร์คนนี้ผ่านประสบการณ์นะครับในงานแมวมองกับสโมสรมาเยอะแล้วก็จะมาทำหน้าที่แทน เฟโดเรนโกนั่นเองนะครับก็คือเป็นการ หา คนที่มีความสามารถดันคนในองค์กรขึ้นมาทำแทนคนเก่าที่ย้ายไปทำงานอย่างอื่นนะครับงานนี้ก็สำคัญนะครับถ้าสมมติว่าแฟนๆอยากจะหาดาวรุ่งเก่งๆจาก Academy นะครับบางทีโอเคปั้นขึ้นมาเองจากเด็กท้องถิ่นก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าการไปหานักเตะจากที่นั่นที่นี่นะครับแล้วก็ recruit หรือว่าสรรหาเชิญเข้ามาชวนเข้ามาอยู่ใน Academy แมนยูไนเต็ดเนี่ยคุณก็ต้องอาศัยคนแบบนี้ที่มีสายตาที่หลักแหลมคอยช่วยนั่นเองนะครับ ในเรื่องต่อไปนะครับไปว่ากันที่ บทสัมภาษณ์นะครับของทางไมเคิลคาริกนะครับคือไมเคิลคาริกเนี่ยนะครับเขาไป ให้สัมภาษณ์นะครับกับทางมาร์คแชปแมนทาง BBC นะครับซึ่งก็ต้อง ย้ำก่อนตรงนี้ว่า เป็นบทสัมภาษณ์ที่ผมชอบนะเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยนะครับไมเคิลคาร์ริก ตอบได้ดีนะครับแล้วก็ตอบได้กินใจอันนี้จะเป็นคนละส่วนนะครับกับ Press Conference ที่ เกิดขึ้นนะครับในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งเดี๋ยวดูบอลกับแนทเราจะทยอยนะครับนำเสนอไปแต่ว่าวันนี้เอาเรื่องราวที่ มีการสัมภาษณ์จากทาง BBC นะครับนำโดย มาร์คแชปแมนมาก่อน อันดับแรกเลยนะครับแชปแมนเขาถามเรื่องของ แนวทางหรือว่าสไตล์การคุมทีมนะครับ คำถามแรกที่แชปแมนถามคาริกก็คือ เฮ้ย คุณจะลองใช้ไดร์เป่าผมแบบเซอร์อเล็กซ์ไหม เคยตะคอกใส่นักเตะบ้างหรือเปล่าคาริกก็บอกว่ายังเลยครับยังไม่มีมันมีช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับอารมณ์ทุกแบบแหละแล้วมันก็คือความสวยงามของการทำงานโค้ช คุณต้องเลือกเวลาที่เหมาะสมแล้วก็กดปุ่มให้ถูกจุดนะเพื่อสร้างปฏิกิริยาตอบสนองที่ถูกต้องออกมา ก็คือคุณต้องเลือกเวลาในการใส่อารมณ์ที่มันถูกต้องอ่ะ ไม่ควรจะไปผิดจังหวะอะไรแบบนี้ นะครับแล้วแชปแมนก็บอกว่าตอนที่คุณได้เห็นไดร์เป่าผมของเซอร์อเล็กซ์เนี่ยคุณสะดุ้งไหม คาริกก็บอกว่าใช่ครับผมไม่แน่ใจหรอกนะว่าจะเลียนแบบอะไรแบบนั้นได้แล้วผมคงไม่พยายามทำด้วย คือมี 2-3 ครั้งที่ผมเห็นแล้วมันทำให้ ตัวผมเนี่ยต้องหดตัวลงไปติดพนักพิงเก้าอี้เลยพยายามจะถอยหนีห่างสุดเลยแต่ก็นั่นแหละกูกำลังพูดถึงเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน และเขาคืออัจฉริยะในการใช้งานคนแล้วก็ดึงสิ่งที่ดีที่สุด ของคนคนนั้นออกมาในหลากหลายวิธีครับไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนการผลักดันหรือบางครั้งก็หนักหน่วงกว่าการผลักดันนิดหน่อย <laughs> ก็คือ ยิ่งกว่าการผลักต้องใช้การ ดุ <laughs> จุดไฟ ไม่ <laughs> ใช่จุดไฟจริงๆนะหมายถึงจุดไฟในใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับกระตุ้นขึ้นเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายมันก็ได้ผลนะทั้งหมดก็เพื่อดึงศักยภาพสูงสุดของลูกทีมออกมานะครับแล้วก็ แชปแมนก็ถามต่อครับว่ามีผู้จัดการทีมคนไหนบ้างที่คุณเคยลงเล่นให้แล้วคุณนำแนวทางของพวกเขามาปรับใช้ คาริกก็บอกว่ามีบางอย่างเหมือนกันที่ ผมทำอะไรลงไปแล้วก็เพิ่งมานึกขึ้นได้ทีหลังว่ามันไปคล้ายกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน กับผู้จัดการทีมหรือว่าโค้ชคนอื่นๆครับ ประสบการณ์เป็นสิ่งที่สวยงามที่เราสามารถดึงมาใช้ประโยชน์ได้ในหลากหลายมิตินะนั่นแหละคือชีวิตแต่ฟังนะฟังเลย เซอร์อเล็กซ์เนี่ยมีอิทธิพลกับผมมากที่สุดผมคิดว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วเมื่อดูจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคว้าความสำเร็จมาด้วยกันที่นี่ แต่ผมคิดว่ามันคือการเรียนรู้แล้วก็ตระหนักว่าผมไม่ได้มีคำตอบสำหรับทุกเรื่องแล้วก็ต้องคอยค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆกันต่อไปนั่นคือเหตุผลว่าทำไมทีมงานสตาฟถึงอยู่ที่นี่เพื่อคอยช่วยเหลือในเรื่องนั้น ส่วนคำถามสำคัญครับทาง คาริกก็ถูกถามว่า คุมถาวรเลยดีไหม นะครับ ตั้งเลยไหม คุณอยากจะเป็นกุนซือถาวรที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยหรือเปล่านะครับ ถ้าผมจะถามคุณว่าคุณอยากรับงานนี้แบบถาวรไหมเนี่ยคุณคงจะมีคำตอบสำเร็จรูปเตรียมไว้แล้วแหละ แต่ผมคิดว่าลึกๆคุณคงเป็นประเภทที่คิดว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดใช่ไหมนี่คือแชปแมนเนี่ยก็ถามเปิดทางให้คาริกตอบ คาริกก็บอกว่า มันไม่ใช่คำตอบแบบ pattern หรอกสำหรับผมนะ นี่คือบทบาทสูงสุดในอาชีพแล้วก็คือการเป็นกุนซือแมนยูไนเต็ด ผมกำลังสนุกกับมันมากๆผมรักในสิ่งที่ทำผมโชคดี และผมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อมั่นว่าผมทำได้และผมก็เลยมาที่นี่เพื่อทำมันหรอกผมเคยบอกไปแล้วตอนที่เข้ามารับตำแหน่งมันมีมุมของความผูกพันอยู่ทั้งความเข้าใจในบทบาทการเติบโตมากับสโมสรการได้อยู่ที่นี่การรักสโมสรและการเป็นแฟนบอล มุมพวกนั้นมันก็อีกเรื่องนึงนะแต่ว่าในความเป็นจริงตอนนี้ผมมาที่นี่เพื่อทำงานสร้างทีมที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ประสบความสำเร็จ ผมไม่ได้เป็นคนตัดสินใจว่ามันจะยาวนานแค่ไหนหรอกแต่ผมรักการได้อยู่ที่นี่ประโยคนี้สำคัญที่ผมพาดหัวเลยนะครับ และตราบใดที่ผมยังอยู่ผมจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีผมวางแผนเพื่ออนาคตระยะยาวเสมอเพื่อผลประโยชน์ของสโมสรและผมเชื่อว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นผมชอบมาก มาร์ค ชัปแมนก็ถามต่อว่าแล้วตอนนี้คุณมีความสุขมากๆใช่ไหม นะครับคาริกก็บอกว่าใช่ครับ นี่ผมยิ้มกว้างพอหรือยังก็คือแบบ แสดงให้ชัปแมนเห็นว่ามีความสุขมากที่ได้ทำงานนี้นะครับชัปแมนก็บอกเห็นแล้วยิ้มพอแล้วคาริกก็บอกว่า ผมรักในสิ่งที่ทำ ผมย้ำอีกครั้งนะที่นี่มีแต่คนดีๆจริงๆ ทีมงานสตาฟก็ยอดเยี่ยมนักเตะก็ทำผลงานกันได้เหลือเชื่อมันเป็นสถานที่ที่ดีมากๆในการเข้ามาทำงานทุกๆวันการได้ขับรถเข้ามาแล้วก็ตั้งตารอที่จะได้ทำงานที่นี่เนี่ย มันยอดเยี่ยมมากและแน่นอนครับทั้งผู้คนในเมืองนี้แล้วก็ทั่วโลกปฏิกิริยาตอบรับและการสนับสนุนที่คุณได้รับมันยากมากที่จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้เพราะมันน่าเหลือเชื่อสุดๆเพราะฉะนั้นใช่ครับผมยินดีแล้วก็มีความสุขมากที่ได้อยู่ที่นี่นี่คือ คำพูดกินใจของไมเคิลคาริกครับสรุปสั้นๆก็คือไม่รู้ว่าจะอยู่นานเท่าไหร่แต่ตราบใดที่ยังอยู่ก็จะขอทำทุกสิ่งทุกอย่างวางแผนทุกอย่างเพื่ออนาคตระยะยาวของสโมสรคาริกรักสโมสรจริงๆ นะครับไม่รู้ว่าเขาจะได้เป็นตัวจริงไหมแต่ว่าผมว่าแฟนบอลสัมผัสในสิ่งนี้ได้ นะครับอ่ะ มีบทสัมภาษณ์อีกหนึ่งบทสัมภาษณ์ครับนะครับริโอเฟอร์ดินานด์เข้าไปสัมภาษณ์ น้องชายนะครับสุดที่รักของผมเอง <laughs> นะครับ ผมจะพยายามคัดแล้วกันจริงๆเนี่ยโอ้แอดมินบาสนะครับทีมงานเรา คัดมาเยอะมากนะครับก็ถือว่าฟังเพลินๆในวันหยุดวันเสาร์แล้วกันแฟนช่องอย่าเพิ่งปิดทิ้งนะ <laughs> เพราะว่า คือในบทสัมภาษณ์นี้มันมี สิ่งที่ ดาโลพูดถึงคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะครับฉะนั้นอยากให้ฟังอยากให้ฟังอยากให้ฟัง มันไม่ใช่เรื่องที่โลจะมาแบบโอ้อวดตัวเองหรือผมจะขอลงทุกนัดครับอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นลูกของไมเคิลคาริกเป็นลูกของรูเบนอโมริมไม่ใช่ไม่ใช่นะครับอ่ะลองฟังเขาดูก่อนเปิดใจเปิดใจเปิดใจ นะครับ คนสัมภาษณ์นี่คือริโอเฟอร์ดินานด์ ริโอเนี่ยเขาถามว่าสำหรับนักเตะแล้วการได้อยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ต้องเจอกับสปอตไลท์และความสนใจมากมายที่ส่องมาหาเนี่ย มันรู้สึกยังไงบ้างเพราะบางครั้งเนี่ย นายก็ตกเป็นแพะรับบาปเหมือนกันนะและบางเรื่องมันก็ลุกลามกลายเป็นเรื่องส่วนตัวไปเลยคือการเป็นนักฟุตบอลในยุคนี้ต้องรับมือกับพวกนี้ยังไงบ้าง โลน้องรักก็บอกว่าผมคิดว่ามันกลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้นนิดหน่อยนะเพราะว่าเห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นผลมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ทุกวันนี้ใครอยากจะพูดอะไรก็พูดได้ แล้วเว้นเสียแต่ว่าคุณจะอาศัยอยู่ในถ้ำคุณย่อมต้องรู้สิ่งที่ผู้คนพูดถึงหรือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่พูดตามตรงเลยนะ เป็นเพราะเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพของผมทั้งหมดมันเกิดขึ้นที่สโมสรแห่งนี้ ผมเลยต้องเรียนรู้วิธีที่จะรักษาสมดุลกับมันให้ได้แล้วก็ต้องพยายามหาทางรับมือกับมัน ส่วนวิธีการรับมือเนี่ยโลบอกแบบนี้ครับคือผมพยายามจะบอกตัวเองเสมอ แล้วผมก็พยายามจะส่งต่อแนวคิดนี้ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยอย่างน้อยที่สุดกับตัวผมเนี่ยตราบใดที่ผมยังสวมเสื้อตัวนี้อยู่ผมจะไม่หลบซ่อนและผมจะไม่ทำตัวเป็นเหยื่อ เพราะผู้คนเนี่ยมีคนมากมายที่จะพูดถึงคุณในทุกๆสัปดาห์นั่นแหละถ้าคุณเล่นได้ดีพวกก็จะบอกว่าคุณเล่นดีแล้วผมคิดว่านั่นคือหนึ่งในสิ่งที่ผมพยายามฝังไว้ในหัวของตัวเองตลอดเวลา และนั่นคือสิ่งที่ คุณเนี่ยมักจะเห็นผมออกมายืดอกรับเสมอเวลาที่เราแพ้นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงออกมาให้สัมภาษณ์ตอนนี้ทีมแพ้นะครับแล้วก็โดนด่าเละ <laughs> อันนี้ผมเสริมเอง และในตอนนี้เมื่อผมมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นมาอีกนิดในฐานะหนึ่งในกลุ่มผู้นำของสโมสรและทีม ผมคิดว่านี่แหละคือความรับผิดชอบของผมด้วยเช่นเดียวกันนะครับเคยมีนักข่าวระดับสูงบางคนเนี่ยชื่นชมดาโลเมื่อปีที่แล้วว่าในเกมที่ทีมแพ้และถูกวิจารณ์หนักส่วนมากนักเตะจะไม่อยากออกมาให้สัมภาษณ์แต่ว่าดาโลยอมออกมาให้สัมภาษณ์อันนี้คือสิ่งที่แอดมินบาสทีมงานเราเขาเสริมข้อมูลมาให้ จุดนี้สำคัญนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับโลละ แต่ว่าเหมือนโลเนี่ยเอามา เล่าให้ฟังแล้วกันนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่คริสเตียโนโรนัลโดส่งต่อนี่อยากให้ฟังนี่อยากให้ฟัง คือดิโอโกดาโลพูดถึงเบนยามินเชสโกนะครับ ดาโลบอกว่า สำหรับเบนยามินเชสโกเนี่ยโชคดีมากที่ ตัวของโลกับเชสโกเข้ากันได้ดีตั้งแต่แรกเห็น โลบอกว่าผมมองเห็นเบนนะ แล้วก็เห็นภาพสะท้อนของตัวเองเยอะมากตอนอายุ 20 หรือ 21 ปีริโอก็ถามว่าสะท้อนยังไง โลก็บอกว่าลองนึกภาพเบนยามินนะเขาเป็นคนที่พยายามจะทำทุกอย่างที่อยู่ในความควบคุมของเขา นอกสนามเพื่อให้ตัวเองพร้อมที่สุดทั้งทางร่างกายจิตใจหรืออะไรก็ตามที่คุณจะนึกออกก็คือพยายามเตรียมตัวนอกสนามให้ มันพร้อมที่สุดอะสำหรับเชสโก้นะครับ โลก็เล่าต่อ ในแง่ที่ผมเรียกมันว่ากลไกก็แล้วกันว่า mechanism ครับ ลองนึกดูว่าถ้าคุณต้องฟื้นฟูร่างกายก่อนซ้อมถ้าต้องเล่นโยคะนั่งสมาธิหรืออะไรก็ตามเนี่ยเบนยามินพร้อมที่จะทำมันทุกอย่างชอบจะทำมันมากแล้วเบนยามินเนี่ย ก็เป็นคนที่ผมจะต้องคอยเบรกคอยคุมเรื่องพวกนี้อยู่ทุกวัน มันอาจจะมากเกินไปเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ในช่วงปีที่ผมเอาแต่ซ้อมแล้วก็เจ็บเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นความผิดของผมเองที่ไม่ได้เล่น นะครับอันนี้คือสิ่งที่โลบอกนะคือเป็นความผิดฉันเองฉันต้องซ้อมให้หนักขึ้น และเมื่อคุณหักโหมมากเกินไปร่างกายของคุณก็จะเป็นคนจ่ายบิลก็คือสุดท้ายคุณก็จะเจ็บเองนะครับมีปัญหาสภาพร่างกาย ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ โลเขาพยายามจะบอกกันว่าเขาเป็นรุ่นพี่ของเชสโก้นะครับ ฉะนั้นถ้าคุณทำอะไรมากเกินไปในบางครั้งมันคือการหักโหมและสิ่งที่ผมพยายามจะบอกก็คือโอเคนายรู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่นี่ นายน่าจะยิงได้สักประตูแล้วพวกเขาก็จะอวยนายว่านายเป็นกองหน้าที่เก่งที่สุดนายคือยอดดาวยิงคนต่อไปและเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นฉันอยากให้นายยังคงเป็นนายคนเดิมในวันรุ่งขึ้นนะ นะครับ อันนี้สำคัญคริสเตียโนโรนัลโดเคยเดินมาหาผมผมคือโล่นะครับคริสเตียโนโรนัลโดเคยเดินมาหาผมแล้วก็พูดในวันหนึ่งว่าฟังนะไอ้น้องสิ่งที่พี่กำลังทำกับนายในตอนนี้สักวันหนึ่งนายก็จะได้ไปทำแบบเดียวกันนี้แหละกับนักเตะคนอื่น นั่นคือเหตุผลที่พี่ทำ และที่พี่ชอบทำก็เพราะพี่เห็นว่านายใส่ใจนะครับก็คือสิ่งที่พี่โดมาเตือนโล่เตือนตลอดตอนอยู่ด้วยกันเนี่ย นะครับ มันคือสิ่งที่พี่โดหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ย โล่ซึ่งโตขึ้นไปจะเป็นรุ่นพี่เนี่ยจะไปทำแบบนี้กับรุ่นน้องคนอื่นนะครับอ่ะ แล้วโลก็เล่าต่อนะแล้วมันก็เป็นไปอย่างธรรมชาตินะกับเบนผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขามากๆเราใช้เวลาด้วยกันเยอะมากๆทุกๆ 9 โมงเช้าเราจะไปเข้าห้องฝึกกล้ามเนื้อส่วนบนด้วยกันแล้วก็จุด เล็กๆน้อยๆนี่แหละผมคิดว่ามันช่วยรักษาสมดุลเอาไว้ได้แล้วคุณก็จะเห็นเลยว่าต่อให้ เบนยามินจะไม่ได้ลงมาตัวจริงแต่ว่าเขาถูกเปลี่ยนลงมาเขาก็สามารถเป็นคนตัดสินเกมได้เรื่องนี้มันยากมากนะสำหรับคนเป็นกองหน้าเพราะว่าถ้าคุณยิงประตูได้คุณก็ย่อมคาดหวังว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงในเกมต่อต่อไปนะครับอันนี้คือสิ่งที่โลพูดถึงเชสโก้ คือผมสรุปความแล้วกันสิ่งที่โลพยายามจะบอกมี2ประเด็น นะครับประเด็นแรกก็คือว่า โอเคสมัยที่โลเป็นดาวรุ่งโลมันก็ซ้อมหนักของมันถึงวงเล็บอันนี้ผมพูดเองนะถึงซ้อมแล้วมันจะได้เท่านี้ก็ <laughs> แต่ก็ซ้อมหนักอยู่เสร็จปุ๊บเนี่ยตอนสมัยที่พี่โดยังอยู่ในทีมนะครับโดเขาก็มาเตือนนะครับประมาณว่าไอ้ซ้อมหนักอ่ะดีแล้ว แต่ว่าก็อย่าพยายามหักโหมมากนะครับคือพยายามจะหาทางหาจังหวะแนะนำน้องแหละแล้วโดก็บอกว่าอะไรที่พี่พูดกับเองเนี่ยสักวันหนึ่งก็หวังว่าเองจะไปทำกับคนอื่นเพราะว่าเองอ่ะเป็นคนใส่ใจนะครับแล้วก็คือ ทัศนคติดีอ่ะนะครับอันนี้ก็คือต้องยอมรับนะว่า สิ่งที่โลมีตลอดแล้วแฟนบอล บ่นแฟนบอลด่าไม่ได้เรื่องหนึ่งนะ คือมันฟิตแทบไม่เจ็บเลย ถึงแม้ว่าฝีเท้ามันจะประมาณนี้ นะครับแต่ว่าพอมันมีเรื่องของความฟิตเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับคุณก็จะเห็นว่าทำไมโค้ชทุกคนใช้งานเขาไม่ว่าแฟนบอลจะบ่นจะไล่ตลอดก็ตาม นะครับส่วนเรื่องของเชสโก้เนี่ย ก็ เป็นเด็กที่ตั้งใจนะครับเป็น นักเตะที่ทำงานหนักตลอดซ้อมตลอดนอกสนามแล้วก็มีเล่นโยคะนั่งสมาธิอะไรต่างๆซึ่ง โลกก็พยายามจะบอกว่ามันดีแล้วที่ทำแบบนั้นนะครับแต่ว่าอย่าหักโหมจนเกินไปนะครับ ให้นายเป็นตัวเองนะแล้วก็ใช้คำว่าคือทำงานหนักแหละแต่อย่าหักโหมอย่าไปคาดหวังกับมันเยอะแล้วก็เป็นตัวเองแค่นั้นก็พอแล้วแล้วก็สิ่งต่างๆที่โลแนะนำไปบางอย่างก็นั่นแหละครับ มาจากคริสเตียโนโรนัลโด นะครับฉะนั้นเรื่องนี้ผมว่าเอามาเล่าให้ฟังเพราะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโล่ซะทีเดียว เพราะมีการพูดถึงเรื่องของเชสโก้ด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่มันมาจากพี่โดอีกทีหนึ่งนะครับก็ฟังไว้หน่อยแล้วกัน ผมไม่ค่อยทำคลิปหรืออะไรที่เป็นบทสัมภาษณ์ของดาโลนะฉะนั้นผมว่าคลิปนี้ เป็น1 ใน 100เลยนะนะครับลองดูลองฟังกันก็แล้วกันเปิดใจหน่อยแม่นะครับ มาถึงเรื่องของชายหนุ่มสุดหล่อของเราอันนี้คือผมว่าแฟนๆอยากจะฟังแล้วแหละเมื่อกี้บางท่านบอกกูก็ฟังเรื่องกูก็ทนฟังเรื่องไอโลมาได้นะต้องนานนะ <laughs> มาว่ากันที่เรื่องของเซเนอร์ ลอมเมนส์ครับนะครับ มีสิ่งที่แฟนๆแล้วก็สื่อชื่นชมเขาเรื่องของความนิ่ง ความนิ่งเนี่ยบางทีมันก็เป็น เคล็ดลับของฟอร์มเด่นของเซเนอร์ ลัมเมนส์เหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้ผมเลือกที่จะเอาเรื่องของลัมเมนส์มา พาดหัวด้วย ทีนี้สื่อเขาก็ถามว่าเฮ้ย ความเป็น เบลเยียนนะครับหรือว่าความเป็นชาวเบลเยียม นะครับ ถ้าสมมุติว่า มาเทียบกับชาวดัตช์มันต่างกันไหม นะครับซึ่ง ลัมเมนเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเขาเป็นคนที่ มีความนิ่งอยู่ละ นะครับแต่ว่า ถ้าไปพูดถึงชาวดัตช์ ชาวดัตช์จะเป็นคนที่ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่บางทีก็ดูแบบเปิดเผยมีอารมณ์แบบไหนก็แสดงไปแบบนั้นนะครับแล้วมันก็จะต่างจากตัวผมอันนี้คือลัมเมนส์บอกนะ สิ่งที่ผมทำได้ดีที่สุดเป็น คุณสมบัติของผมที่ โดดเด่นที่สุดก็คือ นิ่งที่สุดแล้วก็ทำให้ กองหลังเนี่ยรู้สึกอุ่นใจที่สุดทำยังไงก็ได้ให้กองหลังไม่หล่นให้กองหลังไม่รู้สึกเสียขวัญนี่คือสิ่งที่ผมทำได้ดีที่สุดนะครับบางทีมันอาจจะเป็น จุดเด่นของชาวเบลเยียมก็ได้ผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าชาวดัชก็จะเป็นคนที่แบบเปิดกว้างนะครับเป็นคนที่เขาเรียกว่าไงแสดงออกตรงไปตรงมาหรือว่าแบบนั้นนะครับ แล้วก็ลัมเมนส์ก็บอกต่อนี่เคล็ดลับเลยนะ เขาบอกว่าการที่ตัวเขาเป็นคนนิ่งนะครับแล้วก็มีสมาธิอยู่ตลอดเวลา บางทีมันเป็น สิ่งที่ผู้จัดการทีมแล้วก็ แมวมองจากหลายสโมสรเนี่ยกำลังมองหาในตัวผู้รักษาประตู เพราะว่าผู้รักษาประตูเป็นสโมสรขออภัยผู้รักษาประตูเป็นตำแหน่งที่เล่นยากที่สุดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้า คุณอยากจะมั่นใจในตัวของผู้รักษาประตูทีมของคุณเนี่ย คุณจะต้องมีความนิ่ง นะคุณจะต้องมีสมาธิ และผมก็หวังว่า ผมจะทำให้สโมสรเชื่อมั่นในตัวผมได้ในอนาคต นะครับแล้วลาเมนส์ก็บอกว่าผมคิดว่าผมก็ทำได้ดีนะตลอดหลายเกมที่ผ่านมา จุดสำคัญก็คือ ต้องนิ่งกับตัวเองให้ได้ก่อน คือถ้าตัวเองมีสมาธิกับเกม นะครับแล้วก็ไม่พลาดง่ายๆนะครับ แล้วก็ใช้คำว่าทำให้ เซนเตอร์แบ็กทำให้ฟูลแบ็กทำให้มิดฟิลด์ตัวรับ ไม่ต้องรู้สึกขวัญผวา แค่นี้มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับ ผู้รักษาประตูแหละนะครับฉะนั้น นี่ก็คือเรื่องราวของโซเนอร์ลอมเมนส์ที่เอามาฝากกันทิ้งท้ายวันนี้นะครับ พูดถึงลอมเมนส์แล้วนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับท่านไหนสนใจนะครับเสื้อที่ลอมเมนส์ใส่สีเขียวตรงกลางเลยนะครับ add ไลน์มาที่ @natjersey ได้นะครับรวมถึง ในแบบที่เราโชว์ให้ดูตามภาพนะครับเหย้าแขนสั้นเยือนแขนสั้นแล้วก็เรโทรสีขาวแขนสั้นนะครับแล้วก็ดำแขนยาวอยู่ในภาพนี้นะครับ5แบบนะครับ add ไลน์ไปที่ @natjersey เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับไปกดกันได้แล้วก็ทักมาสอบถามแอดมินได้นะครับประสานงานโดยตรงกับทางอารินะครับ เอาล่ะนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับวันนี้ขออภัยอีกครั้งคลิปมาช้านะครับแต่ก็หวังว่าจะ มีเนื้อหาสาระที่หลายท่านชื่นชอบกันนะครับส่วน press con ตัวเต็มๆนะครับเดี๋ยวผมแล้วก็ทีมงานนะครับเอามาสรุปรวบย่อกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าใครพร้อมใครไม่พร้อม คุยกันโดยสรุปก็คือยังไม่ได้ใครกลับมาครับทั้งเมาส์แล้วก็เดลิกนะครับสั้นๆก็ประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะมีประเด็นอื่นๆที่สามารถที่จะมาต่อยอดคุยได้อีกในวันต่อๆไปเพราะว่าเลยต้อง2วันกว่าแม้แต่จะเตะ <laughs> นะครับรอนานกันเหลือเกินแต่ว่าก็มีข่าวมีคลิปนะครับมาเจอกันแบบนี้นะครับชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดซับกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับสวัสดีครับ